ครับ สวัสดีครับ วันนี้ เรามาหาวิธีปลดล็อก Google Account ของ dtac ครับผม เอ็ม สอง นะครับตัวนี้ dtac m สอง ก็ ขอให้มี Wi-Fi นะครับผมที่บ้าน หรือที่ไหนก็ได้ ขอมีอินเทอร์เน็ตเข้าได้ ตอนนี้ผมเชื่อมไว้แล้วนะครับ Wi-Fi ที่ร้านของผม ก็ ให้มาเข้าตรง Wi-Fi ก่อนนะครับ เราเลื่อนข้างล่างสุดเลย แล้วมาเพิ่มเครือข่ายอื่น ผม จะมากดตัวเลือกชั้นสูง แล้วก็ <coughs> พิมพ์ก่อนครับผม แล้วกดแช่ไว้ เลือกทั้งหมด แล้วก็มาผู้ช่วย อ่า ทีนี้เข้าได้แล้ว ถ้าถึงขั้นตอนนี้ทุกคนอาจจะรู้แล้วนะครับว่ามันมีแอปตัวไหนที่ช่วยได้บ้าง อย่างเช่น Quick Shortcut นะครับ ตัวนั้น ยอดฮิตเลยครับที่ใช้ทำกัน ก็ บางบางบางท่านก็อาจจะมีแอปอื่นด้วย แต่ผมชอบใช้ Quick Shortcut ครับผม เป็นทีเด็ดเลยก็ว่าได้ครับผม ก็มาพิมพ์หาเลยครับผม apk ครับ อ่าเดี๋ยวผมขออนุญาตโหลดก่อนนะครับ สักแป๊บหนึ่ง อ่าต่อนะครับ สำหรับคนที่ มี เอส ดี card ที่มีแอปอยู่แล้วครับผมก็ สามารถโหลดไปไว้ใน เอส ดี card ได้เลยนะครับ แล้วก็มาพิมพ์ตรงนี้ หา ตัวจัดการไฟล์นะครับ มันจะอยู่ในตัวจัดการไฟล์ ผมเก็บไว้ในเครื่องก็ต้องดูในเครื่องใครที่จะเก็บไว้ในการ์ดก็ต้องดูในการ์ดนะครับ อันนี้ของผมจะเก็บอยู่ในเครื่อง ถ้าไม่มั่นใจครับผมว่ามันจะขึ้นให้ไหม ให้ไปโหลดอ่า แอป Google Manager อ่าสำหรับรุ่นนี้ก็ จะเป็น Android เวอร์ชัน หกจุดศูนย์จุดหนึ่ง นะครับผม ตัวนี้ ติดตั้งไว้ก่อนเลยครับผม เพราะว่าเดี๋ยวมันจะลบไม่ได้ จะเข้าไปลบไม่ได้ มาเปิดตัวนี้ด้วย ติดตั้งนะครับ ตั้งไปเลย อ่ารอสักครู่นะครับ อ่าเสร็จแล้วกดเสร็จสิ้น อ่าต่อไปก็มา Quick Shortcut ตัวนี้ครับผม ติดตั้งไปเลย อ่าพอติดตั้งเสร็จแล้ว มองไม่ค่อยเห็นอ่ากดเปิดไปเลยครับตัวนี้ แล้วก็ เลื่อนหา ผู้จัดการบัญชี Google ตัวนี้ มันจะบอกว่าผู้จัดการบัญชี Google พิมพ์ เมลและรหัสผ่านแล้วก็มาพิมพ์ตัวนี้ครับ มันจะมีสองอันให้พิมพ์ตัวแรกนะครับ มากดตรงนี้ แล้วมาจุดไข่ปลาสามตัวครับผม ลงชื่อใช้ผ่านเบราว์เซอร์ ไปเลยครับ กดตกลง ตอนนี้ให้ใส่เมลนะครับผม ใส่เมลไปเลย ขออนุญาตแป๊บหนึ่งนะครับ เดี๋ยวใส่เมลเสร็จผมมาต่อนะ อ่า ใส่เมลเสร็จแล้วใส่รหัสผ่านให้ครบถ้วนนะครับ ผมเช็คเขาใช้เลย ครับ เสร็จแล้วนะครับ ทีนี้ไม่ต้องทำอะไรแล้ว ทีนี้ไปรีบูตเครื่องหนึ่งครั้ง เริ่มต้นเครื่องใหม่เลย ตกลง อันนี้เครื่อง dtac m2 นะครับ Android เวอร์ชัน หกจุดศูนย์จุดหนึ่ง นะครับ เครื่องใหม่ๆจะทำยากนิดนึงนะครับผม เดี๋ยวถ้ามีเวลาเดี๋ยวผมจะทำคลิปของ Samsung นะครับผม ที่เป็น Google Android เวอร์ชัน หกจุดศูนย์จุดหนึ่ง ที่มันทำกันยากๆหน่อย แต่ว่าของ Samsung จะใช้ ซิมนะครับผม ในการเข้าไปดาวน์โหลด ต้องหาวิธีการเข้าไปโทรฉุกเฉินก่อน แล้วเข้าอินเทอร์เน็ตได้ ลองเข้าไปดูทีนี้ ไม่ถนัดนะครับผม ไม่มีขาตั้งกล้องครับผม ต้องใช้มือจับ ไม่ถนัดนะครับ ต้องขออภัยด้วยครับผม ถ้ารูปภาพไม่ชัดหรือยังไง วันนี้ยังไม่เจอ Samsung เข้าเลยครับ ถ้ามี Samsung เดี๋ยวผมจะทำคลิปไว้ให้อีกอีกคลิปหนึ่งนะครับของ Samsung คลิปนี้สำหรับคนที่ไม่มีไฟล์ไฟล์ปลดนะครับผม ก็สามารถทำแบบนี้ได้ กดถัดไปเลยครับ เพิ่มบัญชีแล้ว บางคนไม่เข้าใจครับผม เผื่อช่วยได้ เอาไปหาเงินกันครับอันนี้ผมก็ลองผิดลองถูกมาเยอะเหมือนกัน ก็เข้ามั่วๆเอาครับผม พอดีเจอแล้ว เผื่อบางคนไม่รู้ เราจะได้เข้ามาเจอและจบงานได้เร็วขึ้น แต่แอปพลิเคชันที่โหลดมาผมแนะนำให้โหลดไว้ในคอมแล้วก็ก๊อปลงใน Memory Card เอานะครับ มันจะง่ายกว่า รอนานนิดนึง ไอ้หลอกเรานี่หว่า บอกว่ารอแป๊บเดียวนี่นานมากแล้วนะ อ่างั้นขอหยุดไว้ก่อนนะครับ อ่ามาแล้วครับผมก็จะเป็นอย่างนี้เหมือนกับเริ่มต้นใหม่ๆนั่นแหละ แล้วก็ไว้ทีหลัง ถัดไปอีก อ๋อไม่ใช่สิ เอาติ๊กออกก่อนนะครับ อืม ไม่ขึ้นค่า ถัดไปเสร็จแล้วครับผม ต่อไปครับตั้งค่า ข้างล่างสุดเลยนะครับ เกี่ยวกับโทรศัพท์
มาเร็วดิ
เรามากด
มาเร็วดิ ยังเบลอแรงก็มาเร็ว
อ่ามากดบิวนะครับ กดจนกว่ามันจะขึ้นบอกว่าคุณได้เป็นนักพัฒนาแล้ว แล้วก็กดกลับหนึ่งครั้ง แล้วมาสำหรับนักพัฒนาซอฟต์แวร์ มาเปิดตัวนี้นะครับ การปลดล็อก โอ อี เอ็ม เปิดใช้งาน เสร็จแล้วก็มารีเซ็ตเครื่องใหม่ รีเซ็ตเป็นข้อมูลเริ่มต้น รีเซ็ตเลยครับ ลบทุกอย่าง แล้วก็รอรับเงินได้เลยนะครับผม สำหรับคลิปนี้ขอจบ การบันทึกเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ